สวัสดีครับ ทักทายสบายดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน ทั้งชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง สวัสดีอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง พ้อกันกับคนส่องป่ากับยายเกดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าหาล่าเห็ดคือเก่า พ้อกันวันที่ 15 มิถุนาปี 64 พี่น้อง เห็ดดอกเห็ดดินตอนนี้เริ่มวายแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้จักสิพ้อเห็ดหยังแหน่ ก็ต้องรอลุ้นติดตามคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยพี่น้อง ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ พี่น้องพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง พ้อกันวันที่ 15 มิถุนาปี 64 พี่น้อง เช่นเคยพี่น้องตามเคย พ้อกับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ
เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง
ตอนนี้เห็นของงาม
ยายเกดยืนจังซี่คือพ้อเห็ดเด้อพี่น้อง
ของแม่เพิ่น
โอ้ย เป็นผึ้งนกยูง
โอ้ หมานคักเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขาเป็นขา
เฮ้ย อย่างงามเลย
โอ้ พ้อเห็ดหัวน้อยเอามื้ออื่นสิ
รอลุ้นนำกันพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดวันที่ 15 มิถุนา สิหมานบ่ สิหมานเห็ดหยังแหน่ ลุ้นนำกันไปเรื่อยพี่น้อง เอาอีกบ่
เออ
ดอกบ่ทันเต็มที่ปานใด นี่ จุ่มหน่อยๆ แกงแซ่บคือกันล่ะ
ทางพี้ให้ผลหนังห่อ
เป็นผึ้งนกยูงเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอ้าพี่น้องตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นผึ้งหนาห่อเด้อพี่น้อง
ผึ้งหนาห่อ โอ้ย ไปเอาเบิดแล้วมันติดกันเนี่ย
นกยูง
โอ้ย ผลแซ่บคือกันเด้อ
แซ่บคือกัน
นั่น
ออกตามฮ่มสะแบง
นี่เด้อ
นี่ดอกใหญ่มัน ดอกใหญ่มัน
ดอกเป็นดอก
ผึ้งหนาห่อ
ดอกเป็นดอก ขาเป็นขา
ดอกใหญ่แฮงเนาะ ดอกอวบดีแฮง เอาส่งมันอยู่พี่น้อง
มันใหญ่
โอ้ย ยายเกดพ้อจีหน่อยๆมันอีกยุมหนึ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ออกเป็นยุมเป็นยุมเลย สะออนคักคุณ
ออนซอนเห็ดเผิ้งเด้พี่น้องมื้อนี้
ฮะ เป็นผึ้งหนาห่อเด้อพี่น้องนี่
หมานหมาน
คือกันกับผึ้งนกยูง
โคกีไว้ เขาสิฮู้ว่าเฮาเขี่ยเห็ด
ปกไว้
เออ
อำพราง อำพรางซ่อนเร้นไว้ โอ้ หลายเนาะ
เออ ต้องถอดเอา
มันบ่ทันใหญ่ เออ อย่าไปเขี่ย ถอดเอา
เขาสิเห็น
คนสิฮู้ โอ้ พ้ออีกแล้ว จุ่มน้อยๆพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ปกไว้
มันแต่เช้าเลยมื้อนี้
บ่จำเป็นสิบ่เคลียร์เลยเด้นี่
บ่จำเป็นบ่ต้องเคลียร์คนฮู้ปกไว้
ปกไว้ นี่ยายเกดสิถอดเอาสิได้พี่น้องเสี่ยง เฮ้ย เขาฮู้ว่าเฮาเก็บเห็ด
<laughs>
แน่นอนโลดเด้
เอาอีกดอกหนึ่ง ส่งหมานอยู่พี่น้อง ส่งหมานอยู่
หมานเห็ดเผิ้งแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขาเป็นขา
เริ่มแรกแหกหมานกับผึ้งนกยูงกับผึ้งไอ้หน้าห่อพี่น้อง เอาเดี๋ยวอ้อหนึ่งแล้ว โคมเดียว สองจุ่มยายเกต
โอ้
โอ้โหมเดียวเดียวพอเรื่อยอยู่
เอาเคลียร์แค่นี้ล่ะเพราะไปเข้าหู
ไม่ก็โห นี่ดอกนึง
แน่นอนได้ยายเกียรติ <laughs> เรื่องเสียงเห็ดแน่นอน
เปิดแห้งหลายเขาก็โหเขามาเคลียร์ตามดอกหน่อยตายเบิด อีกดอกนึง
บ้าใส่สุดนี่มันตลอดเว้ย
เสื้อสีนี่มันเนาะ
มันแน่
เสื้อสีนี่กางเกงสีนี่ใส่ย่ำไหนมันย่ำนั่น
นั่นได้ซื้ออีกอยู่
<laughs> อีกจุ่มนึง
ก็มองเดิมๆเนาะ
นาฮอสองคนตัวนั้น
สอง นะ พกไว้มีจีอยู่
มาปกติว่าเฮ็ดตัวนี้ออกเฮ็ดละโงกออก
แม่น ก็มือได้ละ
อ่ะรุ่นกันบ่โดนดอกคิดว่าเบิ่งนกยูงพี่น้องยืนสายล่ายอยู่บ้านนี่เบิ่งนกยูงตัวนี้
ตายตาย มาคักมาแน่แถวอุ้ยพูนแม่นเบิด
เฮ้ย เออแม่นเบิดพุ่น
อุ้ยขาเป็นขา
เอามาแล้วพี่น้องมานี่มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเกือบว่าเขามาเนาะ
เกือบบ่เขามา
ป๊าด
พอดงเพิงนกยูงกับเพิงตับเต่าไอ้เพิงนาฮ้อพี่น้องตับเต่าบ่แม่น
ปกไว้
ว่าผิด เอ้า
นั่นจีน้อยมันก็มีตัวนี้
นี่น่าอย่าไปเฮ็ด
บ่ได้อยู่
หน่อย บ่
เออกระซ้ำนี่เอาเลยพอเขาสิมาเอาของเขา
อ๋อเอาจัด พุ่นพี่น้อง
จัดเลย
ย่างดีๆมันสิเหยียบดอกหน่อยมัน
นี่ก็แม่นแล้วนี่ แม่
<coughs> แม่นเบิดดิ
โอ้ย
มันดอกหน่อยแห้งนี่
เอา
หน่อยแห้งก็จะเอาเด้อ
บ่เอาไว้เนาะ บ่ค่ะมันใหญ่อยู่เด้มันหนา
เออ
ไปตองหนา
นี่เอาดอกนี้ก่อน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ถอยถอย
นี่ดอกนึง แม่นบ่
โอ้ย
มันหน่อยเลย
หัวมันเสียบ่
หัวมันเสียแหละ
โอ้เนาะ นี่ยังกินหัวมัน
เอ้า
เขาเรียกมาทางไหนมาอยู่ทางสี่เด้
พี่น้องมานี่เบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งเบิ่ง
มาเลยมาเลยให้เพิ่นเบิ่งแน่ผุนแม่นเบิด
เบิ่งแน่พุ่น เฮ้ยพุ่นพี่น้องเดี๋ยวเด้อให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เพิ่นเออ
นี่จะเพิ่งหมูปลาสิเก็บเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่
นี่นะ
คือออกคักแท้
แม่นเบิดยังว่า
ออกคักแห้ง
ข้างหลังก็แม่น
ออกคักแห้งเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ยสะออนเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาหาดอนนี่ละมื้อนี้
มันคือหมันแท้บ้านี่
มันคักพุ่นข้างหลังพุ่นแม่นเบิดพุ่น
หาดอนนี่เนาะ พี่แม่นบ่ต้องโลดพี่
มาพุ่นพุ่นมา
เอา เอาด้วยยายเกดคนสิมา
แม่นเบิด เลยคนพี่น้องคนสิมามีแต่เฮ็ด
มึงแน่ไม่แต่เฮ็ดพี่น้องกู
ป้าดจะเกลียดมันเลยพี่น้องเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันแต่เด็กเลยมื้อนี้
พี่พี่พี่ โอ้ย บ่ผิดหวังเลยมีแต่ของสวยๆ
บ่ผิดหวังเลยมื้อนี้
โอ้ยเสียงเว้ากับมวนเด้อพี่น้อ
บ่คิดบ่ฝันเนาะ
งเกิดมา
ประกัน ออกจากบ้านคิดว่าสิเก็บเฮ็ดอีหยังเนาะมื้อนี้
สิเฮ็ดสิลงคลิปหยังน้อวะ
สิลงคลิปหยังเนาะให้พี่น้องเบิ่งคิดว่าพอมื้อวานนี่เฮ็ดหน้าแหลมเริ่มเฒ่าแล้วพี่น้อง
ไป เบิ่งเด้อนี่ตัวนี้อีก
ถูกขนาดมาเจอดง
เบิ่งนี่
เห็ด
โปกไว้
ผึ่งหนาฮอ เจอดงเห็ดผึ่งนกยูง เอ้าลุยหมู่นี่บาดนี้
บ่คิดบ่ฝันพี่น้องเอ้ย
บ่มันเศร้ากว่าดอกบ่หมู่นี่
30
เบิ่งนี่30บ่อยู่เนาะ
30 30บ่อยู่ปุ่น
เอ้า
โอ้ยเสียงรถก็มาพี่น้อง
มี FC ท่านหนึ่งเป็นอยากอยู่ดอกจุ่มๆมันนี่
พี่ พี่
งามแห้งเอาตัวนี้ขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
สุดยอดเลย
ระวังเหยียบเด้ออุ้ยเสียงมอไซค์มาดอกนี้ก่อน
โอ้ยดอกนี้ก่อนบ่
ดอกนี้ก่อนเออ
โอ้ยบ่ฮู้ได้สิเอา
<laughs> อย่าล่น
อย่าลดเลยพี่น้องเอ้ยข่อยสั่นดิเลย
เอ้าพอไล่ดอกไล่สั่นนะว่าใจสิไหวยายเกณฑ์
โอ้
เอา ตัดเป็นตัดเฉือนเป็นเฉือน
เอ้ย
กล่องกับบ่ทัน
พุ่นทางหลังดิ
เฮ้
เดี๋ยว
โอ้แม่นเบิดเนาะ ยุ่มเดียวอุ้ยแม่นเลย
30 กว่า
30 กว่าบ่เนาะ30กว่าดอก
มึงคนนี้กัน
เอ้าไปล่ะ
นี่
โอ้ เกือบเหยียบตัวนี้
ดู
ม่วนหาเสือพี่น้องหมู่เดียวยังไปหลายแท้
มึงนี่
นั่นแม่นเบิดเอาโลด
เกิดมากำลังเคยเก็บได้แบบนี้
ก็ ปีกายก็เก็บอยู่บ่หลายปานนี้
พี่กายหลายให้ผงนกยูง
ปีกายนกยูงหลายปีนี้นาห่อหลาย
มึงแน่กี่หน่อยแมนเบิด
หน่อยแห้งก็จะเอาเด้อพยายามอย่าเปิดใบตองแห้ง
มาหน่อยดอก ว้ายกันยายเกด
มืออื่นมาเอาอีก
เก็บเห็ดมันมีไฟหูน้ำดอก พี่
ไปเคลียร์หลายดอกหน่อยมันก็ตายเฉือมันตายพุ่นเยเก็ตสองดอกจนเทินอยู่พุ่น เอ้า
มานคักมานแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้
พุ่นดอกหนึ่งทั้งหลังตัวพุ่นโอ้
แมนสองสาม
พอดงมันละพี่น้องบาเนี่ย ดงเห็ดผึ่งหนาฮอผึ่งนกยูง
นี่พี่น้อง ตัวนี้ก้อนสองดอก
เอ้าลุย ลุยเป็นลุยเลยบาเนี่ย
เสือนเป็นเสือน
ตัดเป็นตัดเฉือนเป็นเฉือนดอกหน่อยๆดอกงามๆจูมตาหักพี่น้องคุณ
เก็บเห็ด ตัวนี้ก็มีกี่เอาแต่ดอกใหญ่มัน
ดอกหน่อยอย่าเอา แนมไปทางไกลๆอีกนี่บ่
โอ้ยแม่มาว่าหันมาจอนถามเลย
เอาเบิ้ง
เอานี่เบิ้งนะ
เบิ้งตาจะเกตพี่น้องบานี่สะออนหลาย เฮ็ดชนิดเดียวเลยพี่น้อง
สุดยอด
อุ้ยสุดยอดเลย
จับนี้
สั่น หัวใจเต้นบ่เป็นจังหวะ เป็นน้ำเสือมันเนาะ
แม่นเขาจะไปซื้ออีก
เสือสีนี่กางเกงสีนี่ว่าใส่ย่ำได้จับมันโหลด ว่าจะเกตกลางป่านั่น
ว้ายพอแล้วอยู่ทานี่
อยู่ท่านี่พ่อเนาะ
เออโลกโลก
อุ้ยเผึ่งนุ่งๆตัวนี้
ของนกยูง พี่กายออกเป็นแดงๆเด้
ปีกายออกหลาย
เออผุ่นดอกหนึ่ง
ตัวนี้เป็นผึ่งนกยูงเด้อพี่น้อง แต่หมูใหญ่ๆบางหันเป็นผึ่งนาฮอ ก็อยู่ป่าเดียวๆกันนี่ล่ะ
ข้างๆกันนี่ละ
ข้างๆกัน
โบเกียเด้
บ่เกียบ่เกีย
ข้างหลังมันเด้ บัดตัวนี้ก็สีแดงเด้
อยู่นี่บ่แม่นสีแดง
เออ
อยู่นี่ออกสีเหลืองๆแล้วมันเป็นน้ำป่า
ต่างเนาะ โอ
แล้วแต่ห่ม
้ยขาพี่น้องเลย
บางห่มนี่แดงแป๊ด งามเนาะ
งามงาม
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
ปกติออกโพ่นหน่อยตัวนี้ออกเต็มโพ่นเลย
เออ มันออก
มันบ่ทันขึ้น มันออกยุ่มดอกหน่อยบ่ทันเห็นมัน มืออื่นมือเฮือกระโปดพี่น้อง ผึ่งนาฮอ
โอ้ยเนาะ
บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นผึ่งสาดแม่นบ่
แมนไป
เบิ่งใต้ท้องเบิ่งยายเกดให้พี่น้องเบิ่งดีๆนี่คือดอกบานของผึ่งนาฮอ
นั่น นี่ดอกบานมัน
แตกต่างกับนกยูงนิดหน่อยพี่น้อง
งามเนาะ
นี่ดอกนึง
อยู่ สวยสวยนี่มันกำลังสิบาน
เอ้ย มันหน่อยยายเกดมื้อนี่
มันแดะ
พูด
สุดยอดเลยได้หมดนี่ อันนี้ก็นาห่อดิ
นาฮอคือกันนี่ก็ได้เอ้า
มัน
หมันแล้ว
เต็มตาแล้วบัดนี้
เต็มแท่ตาพี่ดอกนึง ออกโคกๆปุ่นเอ้า
จ้า
โคกกบยานดอกยายเกดตะยาง
บ่ยานได้ บอกเรื่องหกว่าแต่พอเฮ็ดนี่
<laughs> มากหลาย พ่ออีกบ่
โอ้พี่แม่นเบิด
อุ้ยแมนเบิดอีหลีตัวนี้
นี่
อุ้ยนี่แมนแมน
แม่นเบิด
เอ้าตรงนี้ดอกหน่อยมัน
เอา ตัด โอ้เกือบประมาณน้ำติ
นี่บ่ต้องเฝ้าแห้งมันบ่ไปใส่ดอก
พี่ดอกหนึ่ง เนี่ย อ๋อน้ำต้นไม้
เนาะ โอ้
โอ้มันของแถเลยมัน
มาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่จะเฮ็ดชนิดเดียวเลยที่เกิงตายายเกดล่ะ ดงมันพี่น้องเอ้ย ได้เก็บ
อุ้ยผุนแมนเบิดผุน
แมนเบิดเก็บเป็นเก็บเลยบัดนี้
เก็บเป็นเก็บเด้อบัดนี้
เนื้อที่ไร่เดียวนี่ล่ะพี่น้อง
ปกไว้
ย่างไปใช้กระเพาะแต่เฮ็ดเป็นเฮ็ดชนิดเดียวนี่ล่ะ บางพื้นที่เอินว่าเฮ็ดผึ่งกาด ยายเกดเอินเฮ็ดนาฮอผึ่งนาฮอ
เพิ่งหนาห่อมันห่อหนาไว้
มันห่อนาไว้
<laughs> ต่างซื้อไปเรื่อย
พี่ยายเกด มาทั้งพี่ ลมได้ ดอกน้อยๆมันแมนเบิด
ๆมาคักมาแน่แท้ โอ้
อุ้ยออกขากเนาะ
ยออกคักออกคักคุณ
แล้วงอกหมูใหญ่สิออกบ่เหรอ
แม่นแม่นกันแดดนี่ออกคักมูใหญ่
ปวด เอ้าแดดส่องพอดี
นี่
เอ้าคุณดอกนึง
งามแม่งามแม่ง โอ้ย
คักขนาด
ถือใจเด้
คนเคยหมานหมานคือเก่าเนาะ รวมเดินทางกับคนส่องป่ากับยายเกดบ่ผิดหวังพี่น้อง
จงไว้น้อยหน่อยๆนี่เนาะ
หน่อยแห้งจงไว้เอาไว้เก็บมือใหม่ จุ่มงามๆคือกันล่ะนี่
โอ้งามคือผู้เก็บนี่ละ
เออ
<laughs> นี่ดอกได้งามคือผู้เก็บ
เก็ บสีหวานหมดนี่มันก็เลยหมาน เสื้อผ้าสีหวาน ใส่ไปเก็บเห็ดตับเต่าก็จนบ่มีตาใส่เนาะเอาเลยลุย
โอ้ย โอ้ยงามแม่ง โอ้ยมืออื่นเลยสิค่ะ
มืออื่นคัก วันนี้มันยังหน่อย ยายเกดพออีกแล้วหมูใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ้ยสั่นกระแมน
ตอนนี้ 6 โมงเศษๆพี่น้อง6 โมง 10 19 20 นาทีนี่ล่ะ
6:19 นี่ดอกนะ
หมานแล้วหมานแล้ว
โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ยมึงในพี่น้อง
ว่าเอ้ยเนาะ คิดอยู่ว่าเฮ็ดดอกเฮ็ดดินอยู่ไปไหว้ไปสิพอเฮ็ดหยังเนาะ
เมื่อวานเบิ่งฝ่าไล่เนาะ
เมื่อวานฝ่าลาย เป็นสัญญาณเตือน ว่ามีสิมีเฮ็ดเกิด
ก็เกิดดีหลี
ดีหลีพี่น้อง
บ่คิดว่าสิเป็นเห็ดตัวนี้ได้
เฮ็ดที่ฟ้าลายนี่มันเกิดจากสภาพอากาศพี่น้อง สภาพอากาศชั้นบนล่ะมันเลยเฮ็ดให้เฮ็ดเกิดความแตกต่างของอากาศ ดอกหนึ่งงามๆ
โอ้ยเห็ด
ฝ่าลายยังเสือได้คือเก่าเนาะ
ได้คือเก่า
ถ้าฝ่าลายนี่เฮ็ดออกโหลด ถ้าหน้าหนาวก็เป็นเฮ็ดบดเฮ็ดขอนเฮ็ดล่มล่ะพี่น้องออก
ไอ้มันทั่วๆเดี๋ยวมัน
6 โมงเศษๆเครื่องตายายเกดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหนาฮอ กับไอ้เผิงนกยูง เฮ็ดอย่างอื่นยังบ่ทันได้ เลาะรุ่นน้ำกันกับคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยๆพี่น้อง ดอกหน่อยเนาะตัวนี้
นายอยู่ผม
จุ่มมัน
เสียงขา
ดอกนี้งามเลย ดอกนี้งาม ดอกใหญ่ดอกอวบดี
เขาบ่หูเลยเด้ว่าเขาเก็บเห็ด
เอาบ่เคลียร์เด้ ที่เคลียร์แน่แต่เฮ็ดหน้าแหล่พี่น้องพร้อมดอกขาสั่นอยู่ใต้ตองถ้าบ่เคลียร์คือบ่ได้ แต่เฮ็ดพวกนี้ส่วนมากยายเกดบ่เคลียร์พี่น้อง โอ้ตัวนี้ผึ้งนกยูงพี่น้องปุ้ยหุ่นแหม่
ข่อยบ่จะปากเลยพี่น้องเอ้ย
หุ่นเป็น
โอ
ว่าแม่นนางแบบ
้ย
งามอีหลีหรอพุ่น โผนฝากตายายเกดอีกสายลายอยู่พี่น้อง เอ้ยหุ่น
จะอ่อนสอน เอาปกไว้เขาสิหูว่าเขาเก็บเห็ด
เอาไปย่างบนแคทบอกได้เนาะ
หน่อเว้ย
<laughs> หุ่นดีครับ
หุ่นดี
งามก็งาม
อุ้ย
อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ยอยากให้เบิ่ง สะออนหลายพุ่น
ความอลังการของมันพี่น้อง
หมานคักพี่น้องมื้อนี้หมานคัก
คือออกหน่อยเถอะเนาะ
ออกบ่หลายคือผึ่งหน้าหอเนาะ
แม่น
ที่พอไปเรื่อยๆละ ปกติเฮาพอที่ละดอกก็ยังเต็มตา โอ้ยมาสร้างหมานแท้เนาะมื้อ้นี้
โอ ย
หมานเฮ็ดผึ่งนกยูงเฮ็ดผึ่งหน้าหอพี่น้องมีแต่งามๆพุ่น
เว้าน้ำคนหมานเนาะ
ยายเกดสั่นล่ะ
นี่พี่น้องเอ้ย
ม่วนหลายม่วนหลายสั่นล่ะ
เฮ้ย สิได้รอน้ำมันออกน้ำหอมตะแบงเด้อนี่
ออกน้ำหอมสะแบงหอมปลาชี่ พูดว่าอู้สลายอยู่
ใจไล่เนาะ
พี่น้องเอ้ย ออนไลน์ เอ้า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ตลอดละพี่น้องถ้าเดินทางกับคนส่องป่ากับยายเกด
เฮ้ย มา แน่นอนเด้ผีทางผีก็มีได้
มันก็ออกบ่หลายปานใดดอกพี่น้องอาศัยชำนาญพื้นที่นำหูมองมันเกิด มองเคยได้เคยเก็บมาละ ตามไม้เดิมๆที่เคยได้ เอายาวๆเลยกล่อง
โอ้ยตกใจ
โอ้ยตกใจจริงคือ
โอ้ยเฉือนเป็นเฉือนเลยมื้อนี้
โอ้ยเนาะแต่ละดอก
พี่
โอ้ย
ของแท้
ต่างกันงานอยู่
เออเอ้ย
สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
งามปันคนเก็บ
งามคือคนเก็บ หุ่นดีปันคนเก็บ ดอกบาน
ขอบหมดคนละดอก
เห็นไหวยายเกดตามมาเห็นอีกดอก พูนดอกเห็นไหวพูนพูนยืนสะยืนหุ่น
โอ้ เออเห็นอยู่
อาดลาดอยู่พูน
โอ้เนาะ
แดงงามคักเนาะ
ถ่ายก็เสาโทรเลขเลยนี่ ป๊าดคนหมาน
ให้พี่น้องเบิ่งดีๆในยายเกดบ่ต้องเลี้ยวแห้งงามคักพูน
โอ้
เอ้ย อย่างพี่น้องมาเก็บน้ำเด้พี่น้องคันพอจังสีม่วนอีหลีพี่น้องผึ่งนกยูง
เฮ้ย ตัดหมองเคยเก็บ
ตัดใส่หมองเคยเก็บเคยได้
สี่ดอกหนึ่ง
เกือบบ่ไปน้ำคน <laughs> คนฝ่าวกลัว เจอเห็ดแล้วเป็นล้นๆอยู่ยายเกดพี่น้องเอ้ย ปูนตาเพิ่นก็จนเคิงแหละมีแต่ผึ่งนกยูงผึ่ง หนาหอเด้อพี่น้องมื้อนี้
เต็มเต็มเลย
เอาอีกดอกนึง
โอ้ยอีหยังกินเนาะ
ผึ่งนกยูงอะหยังกินมัน
พี่ทางพี่มันเด็ด
โอ้แดกแปดเลยเนาะ มือดอกนี่
สุดยอดเลย
ขาอวบขนาด
ปู
เฮ้ยขา
แนวเต็ง
แกงแซ่บไปเด้อพี่น้อง ผึ่งนกยูง ตัวนี้ข้อขาด
อี ยังบูกิน
อ๋อ ขากระแสบคือกันล่ะ เบิดบ่
ยัง
อ๋อตัวนี้จุ่มน้อยๆ
พี่ข้าผมก็มี โอ้ยคนหมาน บุ้ยขา
งามแห้ง
ขา
นี่คือใบออกแบบเด้อพี่น้องอยู่น้ำกันกับเห็ดเลยนี่แกงใส่เห็ดแซ่บแซ่บส
พี่ดอกนึง
มพอดี
สาม
เอ้ยดอกงามแห้งพี่น้องผึ่งนกยูง
เอ้ยขาเป็นขา เนี่ย
ขาอวบดีแห้ง มันขายยายเกดเอ้า
เอ้ย โอ้ยเบิ่งเสือมัน
เอ้ามีลูกความ
มูนั่นเอาไว้เนาะ
เอาเนี่ยมันได้ตัดแต่ตัวนี้
เอาตัวนี้จงไว้มือรุ่นมาเอา อุ้ยพี่กายมันออกน้ำกันเลยเด้
แม่นบ่
อ่อนเนาะ
เอ้า มานกยูงแล้วพี่น้องวันนี้ยายเกด
มัน เฮ้ย
พอแต่ดอกน้อยๆบานนี้
ขาขนาดเลย
โอ้ยเนาะ
หางสีบัวแดงคือวังหันเนาะ
บ่แดงคือปลานั่น
ปุ่นดอกหนึ่ง
เอ้าจะเกี่ยวดอกได้หลายแห่งพี่น้องดอกมันนำบ่ใหญ่เต็มที
<laughs>
พอดีค่ำล่ะพี่น้องดอกซ้ำนี่
เออพอดีนี่
พี่
เฮ้ย ต้องเอาให้มันเบิด นี่จะเห็ดเด้นี่
เอ้ยมีแต่เห็ดตัวนี้ ถ้ามันใหญ่ก็สิงามคักเนาะเป็นแดงๆอยู่ทีละ
โอ้ยก็ หุงคือนางแบบหลุดแล้ว
โอ้
ปานนั้นก็เก็บก่อนน้ำเด้หมูอ่ะ
คนเก็บก่อนมีห้อยร่องรอยคนเก็บ
ผมไหวทีมัน โอ้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ
คักแห้ง
เห็นอยู่ได้บ่
สองดอก
แพ็คคูเลย โอ้ฝาแฝด
โอ้มันคักพี่น้องเอ้ยเห็ดชนิดเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้
อ่า
กับเห็ดกอแต่เห็ดกอมีอยู่สองดอกบ่ได้ทายทำให้พี่น้องน้อย
ปานนั้นเขายังเคลียร์เนาะ ได้ดอกหนึ่ง
นะดอกเดียว ดอกบ่ใหญ่มันสิหลายอยู่ดอกฮะมันบ่ทันโผล่ เนาะอีกดอกหน่อยนึง
จัด เอาไว้บ่ได้
จัดอย่างเดียวมันนี่แดงแป๊ดเลยเนาะ
เฮ้ยมันถือแดด้
เอ ย
สุดยอดเลยพี่น้องพี่
นี่ดอกนึง เพิ่งนกยูงออกคักพี่น้องเอ้ย
ขาเป็นขา
แต่ก็ออกตามหม่องเคยออกนั่นล่ะ ดอกนึงงามๆพี่น้อง
มาแต่เห็ดผึ่งนกยุงเด้อมื้อนี้
เฮ้ยหมายเผิงมานเผิงนกยูงมานี่
เฮ้ย
จูมนิดหน่อยสองจูม
พี่แม่นบ่
แม่นเบิดละแถวนี่
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ยมันแล้วมันแล้วพี่น้อง จงบ่ได้เด้อ
เอาเลย
รุ่นนี้จงบ่ได้
รุ่นนี้ละพอดีแกงแสบ้
เอ ย
พูดขาเหย้าอาดลาดอยู่พุ่น
มวนเด้อตายตาย
โอ้ยยายเกดดอกนี่สีสัน
หัวใจสิบ้า หมุนน้ำ
สีสัน สีสันดอกนี่สุดยอดเลยเอ้า
เฮ้ย
นั่นดอกหน่อยมัน จัดอย่างเดียว
ปาดกำลังหัวมันออกขึ้นมาพี่
ออกคักเนาะ
เออโอ้ยดอกนี้ฉันนอนถายายเกดเลย นะนอนถากระจัด เบ้ย
ขากรอบๆเนาะ
เบ้ยเบ้ยสุดยอดสุดยอด
ขาอวบๆแกงแล้วกรอบๆยำกรุบๆอุ้ยหวานๆบาน เบิ่งพี่น้องดอกนี่
เบ้ ยเบิ่งในดอกนี้มาโปวดมาโพดแท้
เบิ่งดอกนี่ความงามของมัน เฮ้ยสุดยอดเลย จัด
จัด
เกิดมาชาตินี่จับจะแนวงามๆเมื่อ้
เอ ยโอ้ยกี่พกไว้ได้นี่
ตัวน้อยจะพกไป
นี่
เอ้ย
สองมือเข้ามาเอา
พูดแม่นเบิด พูดแถวป่า เอ้า
ในบ่มีหูไล่ที่เอาหรอกพี่
ห่อหลายดอกแจ็คที่เอาดอกใดเนาะ <laughs> ล่นแหละทั้งคนไทยทั้งคนเก็บเอ้าดอกนี่
รุ่น โอ้ยขาเป็นขา สุดยอดผุ่นมิตรเห็ด
มีแต่เห็ดน้อยยายเกด
โอ้ยตายตายตายน้ำ
น้ำเกลียวไว้น้ำเกลียวไว้ก็บ่อยู่
โอ้ย บ่อยู่กันพอเห็ด
อย่าหมุนคากหลาย
เห็นอย่างเดียว นะ อู้หมอกระถอดทิ้งกัน
เอา
ก็เว้ย บื้ยพี่น้องเลย
เต็มแท่ตายายเกตพี่น้องบ่อยู่แท้
เอ้ย มันก็สุดยอดกันแล้วบัดนี้
คักยังเนาะ
โอ้ย
สากลากอยู่บ้านนี่เอ้ายังคือหมานคักแท้
ถอดหมวกใส่เลยแบบนี้
ยายเกตถอดหมวกกับบ้านนี่
มันของเครือวังหัน ไม่วังหันมีแต่เห็ดเผิงนาหอปะนี้มีแต่เห็ดเผิงนกยุง อุ้ยตายตายตาย
ตานี่เพิ่งนกยูงล้วนๆหน้าห่อบ่มีเลย
มึงเนี่ย
เอ้ยพี่
เฮ้ย
เบิดไป
เปิดบอยบ้านเบิดดอกหาอีกแพ็คคู
ข้างหลัง แพ็คคูท้องดอกงามๆอู้ทั่วเลยตัวนี้
พูน นี่แต่เห็ด สามดอก
มีไผสิพอคือเฮาบ่นี่
บอ <laughs> ขอแต่ยายเกดผู้เดียว
<laughs> อาศัยชำนาญพื้นที่พี่น้องถ้าบ่ชำนาญพื้นที่ก็ อาศัยยางฟูกยางตำก็สิได้บ่หมานปานใดดอกแต่ก็สิได้อยู่
เฮ้ย
เอ้า
จัดเป็นจัด
ไอ้เกตยางตามไม้ที่เคยได้เคยเก็บ
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้องเลย
ออกตามพรมสะแบงพี่น้องนี่คือต้นสะแบงที่มันเคยเกิด อีกดอกนึงงามๆ
เนาะยังคือบอกออกเป็นหมูคือวังหันเนี่ย
ผมนี่บ่หลายดอกเนาะ อ่ะที่เต็มตาแล้วพี่น้องบ้านี้ นกยุงล้วนๆเอ้ามาห่มนี่คักอีกแล้ว
<laughs>
คักอีกแล้วบ้านี้
เอ้ย หงใดเคยเก็บยังว่ามันมียังว่า
แดงแป๊ดเลยตัวนี้
ไม่ต้องเอาเป็นหลายดอกขามันยาว
ขายาวแห้งเปิดนี่
ผุนโอ้
นี่จุ่มซ้ำนี่นะเนาะขาบ่ยาว
ย ผุนทั้งบุญอีก โอ้ยติดตัดตะหมแบบนี้เลยปะนี่
ตัดผมเคยเก็บ
เออ
บอกทั่วไปได้เห็ดตัวนี้
แมน
ของผมเคยเกิด
เอ้ย
เป็นแดงๆเลยพี่น้องเลย เสียแต่บานตัวนี้
โอ้ยแต่มันทางบานเนาะบานทางใส่ได้อยู่
มันก็ยังโอเคอยู่
เฮ้ย เก็บเป็นเก็บเลยกัน คักเนาะ
ผักแห้ง
คัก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 
เอ้ย แดงเต็มตาเลยพี่น้องพุ่นจะเกตจุ่มงามๆพุ่นไต่ผมขย่อมหน่อย
โอ้สองจำ โอ้แต่แดงมันมีอยู่ดอกจูมลายอยู่ดอกคือ
หาตัว
โอ้ยจูมหน่อยมันหลายอยู่ตัวนี้ตัดเอาสูงๆเนาะนั่นเห็นมันยั่ง เดี๋ยวมาเอาใหม่ เฮ็ดเท่าละแถวนี้มีเฮ็ดไทยดอก
เต็มเนอสรุปตา เต็มจนได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอ้ยยังมีอีกอยู่ตาล
เอา มาสองหน่วยดอกตา
โอ้พี่ดอกนึง
พออีกบ่
เออนี่
อ่ะดอกตออ้อ
แต่แอะเลย
นี่ดันใบตองแม่นเฮ็ดหยังนี่ นั่น
โอ้ย <laughs> โอ้
<laughs> ว่าแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่จำเป็นต้องเคลียร์มันดอกพี่น้องไอ้เฮ็ด เผิงนกยูงมันเป็นเฮ็ดขายาว
พูด โอ้ย
อู้ออกทั่วอีหลีตัวแถวนี่ ย่างเลยเฮ็ดนี่ดอกหนึ่ง
เอ้ยแนมเห็นดอกพี่
โอ้เพิ่นเห็นดอกนั้นเพิ่นลวงไปเลยพี่ดอกหนึ่งยางงาม
โอ้ย อือ
เห็นดอกใหญ่เนาะ
เอ้ย ฝาดเน้นตัวใหญ่ๆผุนแล้วก่อน ขาใหญ่พะโลพะงาน
ทำพ่อเพิ่นลวงใส่ครับ
พี่น้องเอ้ย
ความงามมันพี่น้องพุ่น
ขนาดเลยขาเป็นขา
เอ้ย มัน
เต็มตา
มันอีหลีพี่น้องมื้อนี้ นกยูงล้วนๆเต็มตาแล้ว จุ่มหนึ่งงาม
สอง
สองบ่
เอ้ย เห็น
มักแต่สีสันนี่แหละเนาะ แดงดีครับ
เสียยายเกียรติมันผ้าหมานมัน
มันเนาะเสือตัวนี้เนาะ
เสือหมานนะวะ
อู้ พออีกแล้ว
บ่ธรรมดาเด้นี่
เอ้า พี่น้อง มันคัก มันคัก นกยูงล้วนๆ
เฮ้ย เป็นดอกหนึ่ง
พูนดอกนี่แฮงงามแฮงบาดนี่
จะได้ไปหา จะได้ไปหาซื้ออยู่เด้อ เสือตัวนี้ก็ส่งตัวนี้
<laughs> สีหวานๆนี่มันมันเนาะ
เอ้ย มันคัก
ซองกลมซองนี่พออีกเด้นี่
พอ <laughs> คันได้กลมมันแน่นอนหมดเด้
ดอก
บ่ได้เข้า
งาม
บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งป่าตะแบงตัวนั้นเนาะ มันออกบ่วะ
เคยออกบ่
บ่เคยเก็บแล้วล่ะ
ถ้าบ่เคยบ่ต้องไป นี่ตัวนี้เกิดแต่หม่องเคยเก็บ
ตัวไหนบ่ต้องอันนี้ดอกเดี๋ยว
มันหกเนาะ พี่น้อง ในที่สุดก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วพี่น้องบัดนี้ ยายเกดลงห้วยล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวกลับบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ สำหรับยอดเห็ดที่ได้มื้อนี้อลังการงานสร้างเลยพี่น้อง ตายายเกดจนสวด ล้นตาเลยพี่น้อง เป็นนกยูงล้วนๆ ส่วนข้างบนนี่เป็นเห็ดผึ้งเขาเด้อพี่น้อง ผึ้งเขาป่าย่าง บ่ได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สามสี่ดอก อีกตาหนึ่งเป็นเห็ดดอกเห็ดดิน แล้วก็เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง เป็นเห็ดนอกคลิป บ่ค่อยได้ถ่ายทำคลิป
งามคือกัน
แต่ก็งามคือกันพี่น้อง แต่เห็ดในคลิปนี่ โอ้ย สุดยอดเลย งามอีหลีพี่น้อง งามบ่มีคำบรรยายเลยพุ่น ฝากพี่ฝากน้องไว้แล้วซ้ำนี่ละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมมาละพี่น้อง บอกจังไดก็สะออนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องเบิ่งคักๆ พุ่น นกยูงล้วนๆเด้อพี่น้องตานี่ เอาลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ว่าสิเป็นเห็ดหยังติดตามคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยพี่น้อง สิตื่นตาตื่นใจกับหลากหลายเห็ด ช่วงนี้เริ่มสิบูมอีกแล้วพี่น้องเห็ด คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ